ทุกอย่างเป็นอนัตตา อนัตตาธรรมาสังขาราอนัตตาเห็นไหมทุกอย่าง ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา อะ คำว่าอนัตตาหมายถึง ไม่เที่ยงไม่จริงมันไม่มีจริง มันมีอยู่แต่ไม่ใช่ของจริง อารมณ์นี่ก็มีเห็นไหม โลภโกรธหลงเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนเพลงอารมณ์ผ่านมาเดี๋ยวเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็เห็นไหม ถ้ามันดีมันก็ต้องตลอดไปสิ ถ้ามันจริง นะ เพราะฉะนั้น การเห็นความจริงเห็นอะไรล่ะเห็นความไม่จริงนี่แหละเรียกว่าเห็นอนิจจัง ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอก นะ หลวงตาพยายามพูดตลอดว่าธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมพระพุทธเจ้านั้นเป็นคนพูด คือนำเอาคำพูดพระพุทธเจ้ามาพูดให้ฟัง แม้แต่ความพอใจไม่พอใจนี่ก็ไม่จริงถ้าจริงถ้ามันพอใจเป็นจริงมันก็ต้องพอใจอยู่ทั้งปีทั้งชาติเลย อะ ความไม่พอใจก็เหมือนกัน อะ และเราก็ไปจริงจังกับมันนัก เพราะทุกอย่างมันไม่จริงเห็นความจริงคือเห็นความไม่จริง นี่พระพุทธเจ้าถึงว่า เห็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่จริงนี่แหละ ไม่ได้ไปเห็นอย่างอื่นหรอกไม่ได้ไปเห็นเทวดาเห็นอะไรหรอก เมื่อหลวงตาถามว่าเชื่อไหมว่าหลวงตาเคยเป็นเด็ก นี่แหละเรียกว่าอนิจจังที่ถามอย่างเงี้ย ในตอนนี้ล่ะไปเด็กคนนั้นหายไปไหนเด็กชายสินทรัพย์เนี่ย ตอนนี้เป็นวัยชราแล้ว อะต่อไปก็เป็นคนตายแล้ว อะ ไหนล่ะมันมีอยู่จริงไหมล่ะ มันไม่มีอยู่จริงแต่ต้น แต่ด้วยความ หลงด้วยความไม่รู้ อะ ก็มายึดเอามาเป็นจริงเป็นจัง มันเลยทุกข์ไง อะ จำไว้ นั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านก็พูดตรงนะธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ พระองค์ตรัสไว้ตรงแล้วดีแล้วสมบูรณ์แล้วธรรมะนี้เพียงแต่เราปฏิบัติตามก็พอ เปรียบเสมือนพระองค์ทำกับข้าวไว้ให้เราเต็มโต๊ะแล้ว เราไปลงนั่งลงกินนะก็พอแล้วก็จะรู้รสแล้ว ไม่ใช่ไปเดินอ้อมวิจารณ์ว่าอันนั้นเผ็ดอันนี้เค็มอันนี้ต้องหวานตอนนี้ต้องเปรี้ยว ตอนนี้มันเขาเรียกนักวิจัยธรรม ถ้าลองนั่งลงไปกินดูสิ จะได้รู้รสของธรรมะรู้รสของแกงของอาหารนั้น นะ จำไว้ นี่แหละ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเพียงแต่เราไม่ปลงใจลง อ่ะ อ่ะ เราก็ไปเชื่อความเห็นตัวเองที่มีกิเลสที่มีความหลงอยู่เห็นไหมเชื่อความคิดตัวเองนะ เขาเรียกว่าทิฏฐิ อ่ะเมื่อเราวางความคิดเราวางความเห็นเรา มอบให้พระพุทธเจ้าซะ พระองค์สอนอานาปานสติเราก็ฝึกอานาปานสติปลงใจลงตรงนั้น จะเป็นยังไงก็ช่าง จะได้ผลไม่ได้ผลก็ช่างปฏิบัติแบบโง่ๆนี่แหละ อะ อะ ทำไว้ ไม่ต้องมาเชื่อหลวงตาหรอก ไม่ต้องมาเชื่อใครอะเชื่อพระพุทธเจ้านี่ อ่ะเห็นไหม